หมอกลัวช็อก แอนนาทีวีพูลเข้าแอดมิดด่วน หลังมีความดันต่ำและตรวจพบติดเชื้อในกระแสเลือด ด้านแฟนๆแห่ส่งกำลังใจล้นหลาม ทำเอาแฟนๆและเพื่อนๆในวงการแห่เป็นห่วงกันอย่างมากมายหลังอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังแอนนาวรินทร์หรือที่หลายๆคนรู้จักกันในนามแอนนาทีวีพูลออกมาโพสต์แจ้งข่าวต้องเข้าแอดมิดด่วน ถึงขั้นเข้าห้อง ICU หลังหมอกลัวช็อกงานนี้แฟนๆแห่คอมเมนต์ส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลาม ขอให้เธอหายวันหายคืน โพสต์โดนใจ นักร้องลูกทุ่งสาวแสดงความเห็นหลังเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี พุดเดิ้ลรับไม่ไหว แอนนาทีวีพูลเครียดจัดคนในบ้านผวากลัวคิดสั้น แอนนาทีวีพูลเล่าชีวิตในคุกของนาราลั่นหมดตัวไม่มีจะกินเพื่อนหายเงินหด แอนนาเข้าแอดมิดด่วนซึ่งแอนนาได้ออกมาโพสต์แจ้งอาการลงบนเฟซบุ๊กส่วนตัวเอาไว้ว่าอยู่ใน ICU ก่อนนะคะ หมอกลัวช็อกเมื่อคืนไข้สูง 40 หนาวสั่นความดันต่ำตัวร้อนหนาวสั่นต่อมาเธอได้โพสต์ว่าสรุปติดเชื้อในกระแสเลือดนอน ICU ไปก่อนดีขึ้นหมอถึงจะย้ายกลัวช็อกและได้โพสต์ไว้อีกว่าความดันตกอีกแล้วตัวเย็นไปหมดซึ่งแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจจำนวนมากอาทิหายไวๆนะคะแม่ขอให้หายไวๆนะคะเป็นห่วงนะคะปลอดภัยและหายไวๆนะคะส่งพลังบวกให้นะครับหายเร็วๆนะคะแม่แอนนาเป็นต้น